สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะทำแพนเค้กโฮลวีตนะคะ มาถึงสองรสชาตินะ ทั้งวานิลาและใบเตยนะคะ อร่อยแถมดีต่อสุขภาพนะคะ โอเค เดี๋ยวเริ่มขั้นตอนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ อ่าแม่โอตอกไข่ห้าฟองนะ อ่าตอกไข่ลงไปเลยนะห้าฟองในคลิปใช้อ่าเบอร์สองนะคะ อ่าพอตอกไข่เสร็จเรียบร้อยทั้งห้าฟองแล้วนะคะ แม่โอก็จะแยกไข่ขาวไข่แดงแบบนี้เลยนะคะ ใช้ช้อนตักออกมานะคะ เอาแต่ไข่แดงนะอ่ะพอแยกไข่ขาวไข่แดงได้แล้วนะคะ ไข่แดงแม่โอจะใช้อยู่แค่สี่ฟองนะคะอ่าแบบนี้เนาะเสร็จก็เกลือค่ะอ่าน้ำมันค่ะ แล้วก็ต่อด้วยนมจืดค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เติมกลิ่นวานิลานะคะหนึ่งช้อนชาใส่ลงไปนะ คนนะ ตีด้วยตะกร้อมือนะคะ ให้เข้ากันเนาะตามด้วยแป้งเค้กสามสิบห้ากรัมนะ แป้งเค้กตราพัดโบกนะคะของ ยู เอฟ เอ็ม นะ ยู เอฟ เอ็ม เป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีแบรนด์แรกในไทยนะคะ นอกจากแป้งตราพัดโบกแล้วนะ ยังมีแป้งบัวแดง แป้งหงขาว แป้งว่าวนะคะอ่ะเสร็จก็ร่อนก่อนนะคะ ร่อนแป้งเค้กนะคะ ร่อนเสร็จเรียบร้อยนะคะ แม่โอก็จะตามด้วยนะคะ แป้งสาลีโฮลวีทสิบห้ากรัมนะคะ ตรา ยู เอฟ เอ็ม นะ แป้งโฮลวีทชนิดหยาบนะคะ ตรา ยู เอฟ เอ็ม นะคะ ผลิตใหม่จาก ยู เอฟ เอ็ม นะ มีสัมผัส texture ที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ ผลิตจากโฮลวีท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่านการขัดสีฟอกขาวปราศจากสารกันเสียนะ ดีต่อสุขภาพนะคะอ่ะใส่ลงไปเลยนะคะอ่ะสิบห้ากรัมนะ ใส่เสร็จก็คนนะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะอ่าพอได้เสร็จเรียบร้อยนะคะนำมาผสมกับไข่แดงที่เราผสมไว้ตอนแรกนะคะอ่ะคนเลยค่ะอ่ะคนไปจนให้เข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันนะคะอ่ะพอเข้ากันดีแล้วนะคะ ได้แบบนี้พักไว้ก่อนนะคะ โอเค มาตีไข่ขาวนะ ไข่ขาวใช้ทั้งหมดห้าฟองตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ เสร็จก็ตีให้ขึ้นฟองหยาบๆนะ ใช้เครื่องตีเบอร์หนึ่งนะคะ ระดับหนึ่งก็พอนะคะ เติมน้ำตาลทรายขาวสามสิบกรัม ทยอยเติมแบ่งเติมสักสามรอบนะคะ จนไข่ขาวขึ้นฟูเงานะ ต้องให้เขาขึ้นฟูและก็ขึ้นเงาก่อนนะคะ ถึงจะใช้ได้นะคะ อ่า แบบนี้นะ เห็นไหมเขาจะมีเงาเงาแล้วก็ขึ้นฟูเนียนๆแบบนี้นะคะ อ่า ถ้าเกิดว่ามันหยาบเกินไปนะ สามารถตะล่อมได้ไหม เนื้อจะฟูๆขาวๆแบบนี้นะคะ โอเค ตักแบ่งหนึ่งส่วนสามนะคะ ใส่ลงไปในไข่แดงเลยนะคะ คนตะล่อมให้เข้ากันนะคะ ตะล่อมให้ไวแล้วก็อย่างเบามือนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวฟองอากาศในไข่ขาวยุบหมดก็จะไม่ได้แพนเค้กที่ฟูและนุ่มนะคะอ่ะตะล่อมไปแบบนี้นะคะ จน เสร็จนะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มาตั้งกระทะนะคะ ตั้งด้วยไฟอ่อนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะ พอใส่น้ำมันเสร็จเรียบร้อย เช็ดค่ะ เช็ดเอาทิชชู่อเนกประสงค์นะคะ ทิชชู่สำหรับทำครัวนะ เช็ดออกให้หมดนะคะ แล้วก็บีบเนื้อแพนเค้กของเราลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ อ่ะ ในคลิปใช้ อ่า กระทะ ยี่สิบแปด เซนนะคะ ทำได้ สาม ชิ้นนะ วนอย่างนี้นะ เสร็จ อ่ะ พอบีบเสร็จเรียบร้อยนะคะ แม่โอเติมน้ำเปล่านะคะ อ่ะ สัก ครึ่งช้อนชา สาม หยดระหว่างแพนเค้กของเรา ปิดฝาค่ะ หนึ่งนาทีนะคะ พอครบ หนึ่งนาที เปิดฝาออกนะคะ เติมเนื้อแพนเค้กนะคะ เติมเนื้อแพนเค้กนะ หรือใครจะไม่เติมก็ได้เอาที่สะดวกนะคะ แต่ในคลิปแม่โอเติมนะคะ เติมลงไปนะคะ อ่า เติมลงไปเสร็จเรียบร้อย เติมน้ำอีกรอบค่ะ อ่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝารอหนึ่งนาทีนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนนะ ย้ำต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ อ่ะ พอครบ พอครบหนึ่งนาทีนะ เนื้อแพนเค้กของเราเริ่มสุก พลิกด้านค่ะ อ่า ใช้ตะหลิวแบบนี้นะ พลิกนะคะ อย่างนี้เลย คว่ำง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ โอเค แบบนี้นะคะ อ่า จัดทรงนิดนึงนะ ก็พอได้ที่แล้วนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ สักสามจุดแบบนี้ ปิดฝารอหนึ่งนาทีเหมือนเดิมนะคะ อ่า แล้วก็พอครบหนึ่งนาที เปิดฝาออก หยดน้ำอีกครึ่งช้อนชานะคะ ปิดฝาอีกหนึ่งนาทีนะ เปิดออกได้เลย พอครบนะ เปิดออกได้เลย พร้อมตักเสิร์ฟนะคะ เรียบร้อย แค่นี้ก็ได้แพนเค้กรสวานิลาแล้วนะคะ อ่ะ เรามาต่อกันที่รสใบเตยเลยนะคะ เริ่มที่ไข่นะคะ ห้าฟองนะคะ ตอกรวมกันไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนตักแต่ไข่แดงออกมานะคะ อ่า ตัวนี้ใช้ไข่แดงสามฟองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นนมใบเตยนะคะ สี่สิบ กรัมนะ หรือ สี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ แป้งเค้กนะคะ แป้งเค้ก สามสิบห้า กรัมนะ แป้งเค้ก ยู เอฟ เอ็ม นะ คุณภาพนะ ทุกถุงวางใจได้นะคะ แป้งสาลีเจ้าแรกในไทยนะ ที่ผู้บริโภคไว้วางใจมายาวนานกว่า หกสิบ ปีนะคะ อ่ะ ต่อมาเป็นแป้งโฮลวีตนะคะ ตรา ยู เอฟ เอ็ม นะคะ ยู เอฟ เอ็ม นะคะ ใส่ใจตั้งแต่การนำเข้าเมล็ดข้าวสาลีนะ เกรดพรีเมียมจากต่างประเทศเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็แป้งสาลีโฮลวีตเนี่ยนะ อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการสูงนะคะ อ่า แล้วก็เอามาใส่ใน อ่า ส่วนผสมของเราเลยนะคะ ทีนี้ก็คนนะคะ อ่ะ คนลงไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันแบบนี้นะ เติมด้วยน้ำมันนะคะ อ่ะ พอเสร็จเรียบร้อยพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะ เราจะตีไข่ขาว ไข่ขาวก็ห้าฟองนะคะ น้ำมะนาวหนึ่งช้อนชานะคะ ตีพอขึ้นฟองหยาบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ สามสิบ กรัม ทยอยใส่นะ แบ่งใส่สักสามรอบนะคะ จนเนื้อไข่ขาวได้แบบนี้นะคะ ก็นำไปรวมผสมกับเนื้อเอาไข่แดงแล้วก็แป้งได้เลยนะคะ นี่ ถ้าเกิดใครจะใช้พายตะล่อมก็ได้นะคะ ต้องทะเลาะตะล่อมจากก้นมาเลยนะคะ ตะล่อมอย่างเบามือและรวดเร็วนะคะอ่ะพอได้เสร็จเรียบร้อยเรานำไปอ๋อทอดเลยนะคะ การทอดก็ตั้งไฟอ่อนนะ ใส่ใส่น้ำมันลงไปเช็ดให้แห้งนะคะ แล้วก็บีบเนื้อแพนเค้กของเราลงไปเลยนะคะ บีบวนๆแบบนี้เนาะอ่ะขนมก็ใส่ในถุงบีบได้เลยนะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่น้ำนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ปิดฝารอหนึ่งนาทีนะคะอ่ะพอครบหนึ่งนาทีเติมเนื้อแพนเค้กนะคะอ่าใส่ลงไปเนาะ เติมแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ เติมน้ำนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะสามจุดนะ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝารอหนึ่งนาทีนะคะ พอครบหนึ่งนาทีทีนี้ก็พลิกด้านนะคะอ่ะก็พลิกก็แซะแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้เลย โอเค เห็นไหม ไม่ได้ยากนะคะ ทำง่ายนะ ทำตามกันได้ง่ายเลยที่บ้านนะ แค่มีกระทะก็ทำได้แล้วนะคะอ่ะก็ไม่ต้องง้อเตาอบกันนะคะ สูตรนี้เนาะอ่ะปิดฝานะคะ ทำแบบนี้สองรอบนะคะอ่ะก็นี่ใส่น้ำลงไปปิดฝาก็ครบนะ ครบเวลานะ พอครบเวลาก็ตักออกได้เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะ ตักแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ แพนเค้กนะคะอ่ะเราก็จะได้แพนเค้กนะ หอมใบเตยเนาะอ่ะที่ทำจากแป้งสาลีโฮลวีทตรา ยู เอฟ เอ็ม นะคะ ทานอร่อยได้สุขภาพนะคะ งั้นแม่โอจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ